สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงเบิร์ดสุขุสุคนสุหมองสุบอน
สบายดีพี่น้อง
สบายดียามสวยเด้อ
เจ้าอย่ามาโฟกัส
<laughs> พี่น้องเลย พบพ่อกับซ่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ แม่มินี่แต่งพระเขา ย่าจะไปใช้แล้วไปใช้ก็
ไปงาน
อ่ะเห็นยังกินเด้มื้อนี้อ่ะสิไปเอาขาตั้งกล้องอ่ะ
เซเว่นนะผม
อ่ะไม่เสนอเมนูถ่ะเอาขาตั้งกล้องก่อน
พี่น้องมาเด้อแซ่บๆ ป่นปลานิล ลวกผักขะ ลวกผักแป้งนัว หนึ่งผักหวาน ลาซีดเนี่ยเพิ่นได้มาแต่งานบุญเมื่อวานเนาะ แจ่วอันนี้ส้มผักเสียนพี่น้อง บ่ได้แก้ใช่สวย อาหารเฮา มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ เพลงกับวอนๆมาแต่วัดพู กินข้าวสองเฒ่าหนูน้อยไปโรงเรียนแหละ ย่าไปธุระ
จักรับกินข้าวกันยังลูกสาวข่อย
กินกับดาดสิน
เออ
คือฮ้อนแต่สิบ่ได้เปิดพัดลมมัน
หอนเนาะ เด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันสุขุสุคน สุหม่องสุบอน กินข้าวนำกันเด้อ
มีลูกโดดอีสมผัก
ไปป่นปลาบ่มื้อนี้ปลาโธ่
คือได้ปลา
ไปดีพี่น้อง
ถาม
คือได้ปลา
ปลานิล ตบรถ เหลือแต่หัว
มันเป็นยังไง
คนจ่อย
เออก็เลยอันปนเอาซะ ถ้าแม่เพิ่น ไปเฮือนเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีเวียกเพิ่นสิเฮ็ด สูตรคนอื่นคน
มาเด้อพี่น้องมีข้าวสารมาเด้อ
สูตรคนอื่นค่อยกล้องให้เอื้อยเพิ่นบ่จัก
ป่นปลานิล
ป่นปลานิล นึ่งผัก
ผักหวาน
จ้ำแจ่วผักหวานบ่เนี่ย
พอจะเสียกันสั่นแล้วเราแกงจะไปจ่อย
แซ่บพี่น้องผมบ่เปลี่ยนอีกเด้อ
นี่หนึ่งผักหวาน ผักหวานบ้าน
ทีมงานทำไปพุทธรักแล้ว
มาแล้ว เดี๋ยวตอนอัน เที่ยงซื้ออันกระแลมไปฝากทีมงาน
น้องโตโน่ไอ้เคยปลอม ครับหอบลูกหอบร้านไปหมดบ่
ฝากไว้
ไปพุทธรักหัวรับจ้าง
ไปเช้าประมาณมันหอนคน
โอ้โตผักขะ
ทุกคนรับเมา
ทำเมาบ่นะแบบเมาเลยบ่ หรือว่าจ้างเป็นรัก
อยากไปรักค่ะคือบริเหตุเมาเลย
เมาน้ำกันบ่
เพื่อนกัน
ได้เท่าไรก็บะปันกัน น้องโตโน่เคยปลอมลูกเสียงบ่
ผักแป้งนัว
ไปน้ำกันนะ
มีเสียงไหนบ่
แล้วลุงเสียงอย่างไรคือว่า
มันชื่อดีโรไปผัก
โยกก็ได้แนวเย็นๆแก้เมื่อยช่วย
ตางไปหับหนูน้อยนำ หนูน้อย ไปโรงเรียน ไปเชียง เชียงสิปิดเทอมแหละทั้งไทยแบบกับสิเปิด
ทางไทยมันกำลังจะเปิดพี่น้องเลยเนาะเอื้อยอ้ายอยู่เมืองเขาโรงเรียน น้องผัดกำลังสอบเสียงเลื่อนสั้น
น้องเซ็ง
ตะกล้องเราเฮียนบ่ตะกล้อง
มาเขาอนุบาลบ่ น้ำมา
ไผ่ ดื้อ
ยังมาเขาว่าเขา ถ้าไปง่วงพออันแม่น้องมอดเก็บ
เนี่ย
เดี๋ยวเพิ่นเอามาให้เพิ่นแหละ
เก็บไม่ทันนะ
ผมเก็บเฟือง
เจ้าว่ายายลืม ถือเอาไว้ยัก เนี่ยเราลืมกับไก่เนาะคือบน
เออแต่เศร้าจะเล่าทั้งคืน
ไปใส่บาตรด้วยสิเจ้า
มันเจ็บ
ใส่บาตรยังเงินแจก ห่อนแต่เช้าเนาะฝนมันตกแล้วห่อนโลด ผักดีไหมครับ
กิน น่าโอเค ยังได้อีกแล้ว
เที่ยงอยู่แล้ว ก็อย่างเงี้ยตัวน้องว่า ว่ากูเสียงแห้งว่าสินะ ผักหวานกับอ่อนๆเลย
ตัวมักเสียงนี้ก็ป่นเขากันนะ
แน่นอนที่สุด เติมพลังก่อนพี่น้อง
จะมาแทนสองศูนย์เนาะ
อืม
เอาสักทาง ถ้าชอบ
ใส่บ้านแล้ว
เพลงก็ดังดัง
เพลงก็ดังว่อนๆอยู่พี่น้องเอ้ย ถ่ายแล้วจะกี่ลงได้หรือบ่ ติดลิขสิทธิ์ เบิดสิทธิ์เลยแล้วเฮา ปานุ่ยลงได้ลงเลยเนาะ
เรากินข้าวเลย กินน้ำหน่อย
กินอะไรบ้างเอออย่างแม่นได้ค่ะ ปานุ่ยขึ้นมาแหกหน้า ปานุ่ยจะขึ้นมาเห็ดหน้าปีนะ มาแหกหน้ากันนะ แหกหน้า เจ้าหน้ากระไทยได้นี่เนาะ หน้าหวานก้าพี่น้องเอ้ย มันปัดใครแน่นาเราเนาะใครกว่าหน้าอยู่ในยุ่งได้เขาว่า งามเนี่ยก็ไปดำเมื่อหันกับ ได้อยู่บางปีกับ60 60ปลาย
อันคั่ว
แม่ คือก็ มักงามมันก็ครับ มัน70บ่
70ปลาย
อืม
ลวกผักคะ เขาเจ้าสิว่าไผแกงหน่อไม้จะได้แค่ กลิ่นมันแห้งไปแล้วสิ
อาศัยร้านถ้าเป็นกันอะไรพี่น้องเอ้ย เห็นนี่
ประเด็นนี้วะ
ท่านกับบ่มีผู้พา เฮ็ดแล้วเราก็ได้ มีผู้ขาดผู้ไทย ผมว่าด้วย มันบอกมันเข้ากันกันเนาะ
มันก็กลุ่มเลย
นัว แซ่บพี่น้องเอ้ย แล้วกินกับเนี้ย
ชีสวัสดิ์เนาะเปิดเพลง
ครับ
โทรหาชีสวัสดิ์
ผ่อนเสียงลงหน่อยเด้อวะ
ไม่ใช่จะมา
นะ ผักหวานอ่อนพี่น้องเอ้ย
แซ่บเนาะ
ผักหวานผักหวานเนาะ ผักเป็นนัวผักหวาน แป้งนัว มั่วบริข่าวว่ามันคือปงสวน
มันสูง
มั่วบ่เทิง เก้าแบะกับมั่วเพิ่นละเขา
คิดว่าเนาะ
แบะกับมั่วเขา ปงน้ำบ่ทัน
เพราะเครื่องฮะ น้อยน้อย
โอ้โห เพิ่นบ่ให้ออกจากห้องครับน้องไปปลุก
นอน น้องมา ตื่นก่อนเขาเลย มันก็กวน ถ้าแมวหายกวนมันก็กวน
เออ
ถ้าแมวเอาไปปลุกเอื้อนมันไป
พ่อว่าเอา กระแจไปได้ห้องไปเอากระแจเพิ่นเล่นเนี่ย เดี๋ยวรถ มันก็เอาให้นะ <laughs> เวลาที่เมื่อเอาให้ก็ได้เด้อมันก็เอาให้
มีจักเนาะ
แล้วจะใส่ส่งให้โป๊ะแบบนี้ ปลาอร่อยอยู่ ถอยแล้วครับ
แซ่บน้อง เข้ากันคักปานยัง
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ผักก็มีแต่โตคัก
แซ่บหลายพี่น้องเนาะ
อาหารบ้านนอก
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้อง แต่มักอย่าลืมกดไลค์ ถูกใจอย่าลืมกดแชร์ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สำบายดี